ต่อไปน้อง Maysaayy ก็จะมาเล่นแผนที่พื้นฐานกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนที่พื้นฐานนะคะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ก็สามารถมาเล่นพร้อมๆกับน้อง Maysaayy ได้เลยค่ะ น้อง Maysaayy มีตัวละครเยอะแบบนี้ ก็เพราะว่าน้อง Maysaayy เล่นมาก่อนค่ะ จะมีตัวตรงพรมสีแดงแล้วก็ตัวตรงพรมตรงนั้นนะคะ น่าจะเข้าใจนะคะ แล้วก็มีตรงขวดนมตรงนู้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีตรงโซฟานะคะ เป็นโบ ตรงโซฟาเป็นโบนะคะ นี่ค่ะ เป็นคุณฟอปป้านะคะ น่ารักมากเลย น้องเมษายังไม่ได้ฟอปป้าหินกับฟอปป้าหญ้านะคะ ต่อไปน้องเมษาจะออกจากบ้านนะคะ ไปบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านที่น้องเมษาชอบมากเลยค่ะ ชอบที่สุดเลย เข้ามาในบ้านปุ๊บก็จะเจอด็อกเตอร์ฟอปป้านะคะ ส่วนเก้าอี้ก็สามารถนั่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วน้องเมษาจะดูริม map ค่ะ ว่ามีตัวไหนซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่มี ถ้าไม่มีน้องเมษาก็จะหาตรงอื่นต่อค่ะ ไปหากันต่อเลยค่ะ ต่อไปน้องเมษาก็จะหาไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ เป็นแบบที่จะให้ทุกคนหาไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้สนุกอย่างหนึ่งค่ะ มันทำให้เรามีสมาธิยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปน้องเมษาอยู่ในแผนที่ที่น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ เป็นแผนที่ใต้พื้นโลกนะคะ Underwhere ค่ะ แผนที่นี้น่ากลัวมากๆเลยค่ะ ต่อไปน้องเมษาก็จะมาดูแถวๆนี้ น้องเมษาอยากกระโดดตรงโน้น น้องเมษาจะกระโดดสักหน่อย น้องเมษาอาจจะกระโดดไม่เก่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คนที่กระโดดไม่เก่งแบบน้องเมษาก็ฝึกๆไปเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ ตรงนี้มีฟอปป้าด้วยค่ะ ชื่อว่าแมกมาฟอปป้านะคะ ใครที่เก็บได้ใช่ไหมคะ ก็สามารถมาเก็บได้เลยค่ะ น้องเมษาจะไม่เก็บแมกมาฟอปป้าแต่จะไปตัวอื่นก่อนนะคะ ไปค่ะ น้องเมษาจะกระโดดไปตรงนี้ กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา น้องเมษาก็จะกระโดดไปตรงนั้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ น้องเมษาจะกระโดดไปตรงหินตรงนั้น แล้วก็ส่วนใครที่ไม่รู้ใช่ไหมคะ น้ำสีเขียวโดนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโนฟอปป้าค่ะ ต่อไปน้องเมษาก็จะมาเดินแถวๆนี้ค่ะ เพื่อหาฟอปป้าอย่างเดิมเลยค่ะ น้องเมษาจะหาแถวๆนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีด้วยค่ะ กระโดดไปกระโดดมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้มีที่ให้กระโดดค่ะ ส่วนใครที่กระโดดไม่เก่งแบบน้องเมษาก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ต่อไปน้องเมษาก็จะเข้าถ้ำเพื่อที่น้องเมษาอยากดูในถ้ำว่ามีอะไรหรือเปล่า น้องเมษาจะดูถ้ำแถวๆนี้นะคะ ตัวนู้นเหมือนมีตัวนึงค่ะ ไปดูกันค่ะ ตัวนี้น้องเมษายังไม่ได้เก็บค่ะ ชื่อว่า Silver Floppa เย้ ต่อไปน้องเมษาก็จะหาแถวๆนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูนะคะ Silver Floppa นี่ค่ะ น้องเหมือนผ้าสีขาวมากเลยค่ะ ต่อมา อุ๊ย น้องเมษาเจอหนอนด้วยค่ะ หนอนตัวนี้ชื่อว่า Worm Floppa นะคะ หนอนตัวนี้น้องเมษาเก็บมาแล้วค่ะ ต่อไปน้องเมษาก็จะมาเล่น 2D แผนที่ค่ะ แผนที่นี้แผนน้องเมษายังไม่เคยไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเมษาจะลองดูนะคะ เข้ามาน้องเมษาก็จะกลายเป็นตัว 2D แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถกระโดดไปได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่รู้ใช่ไหมคะ แบบนี้กระโดดได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ กระโดดกระโดดกระโดดไปได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คอยฟอปป้าน้องเมษาได้แล้ว น่ารักมากเลย เป็นเหรียญ ที่จริงแบบนี้ก็เหมือนมาริโอนะคะ <laughs> สำหรับความคิดเมษาเหมือนมาริโอมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นแบบ 2D ฟอปป้าก็มาเล่นกันได้เลยนะคะ มาเล่นกับน้องเมษาก็ยิ่งดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถสีฟ้า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถเมล์สีเหลือง ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆ น้องเมษาก็สามารถปีนได้ ต่อมาน้องเมษาก็จะมาเดินแถวๆนี้นะคะ น้องเมษาจะกระโดดบนตึก เฮ้ย น้องเมษาเจอตัวหนึ่งอยู่บนก้อนเมฆค่ะ ชื่อว่า Little W Floppa เย้ น้องเมษาเจอแล้วตัวหนึ่ง ต่อมาเดี๋ยวน้องเมษาก็จะเปลี่ยนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ Letter W Floppa เป็น Floppa Letter W ค่ะ น่ารักใช้ได้เลยค่ะ ต่อมาน้องเมษาจะกระโดดตึกอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะปีนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถกระโดดไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ แต่อาจจะมีก็ได้นะคะ น้องเมษายังไม่รู้เลย น้องเมษาจะกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้แหละค่ะ ส่วนใครที่อยากกระโดดกับน้องเมษาก็กระโดดได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิซซ่าแล้วก็มีโค้กแฮมเบอร์เกอร์น่ากินมากเลยค่ะ จุดตรงนี้น่าจะเป็นไมโครเวฟนะคะ ต่อมาน้องเมษาจะกระโดดมา กระโดดอีก ตรงนี้ก็จะมีส้มด้วยค่ะ น้องเมษาเริ่มเก็บนะคะ เดี๋ยวน้องเมษาไปเก็บเลยค่ะ ส่วนใครที่เริ่มเก็บแบบน้องเมษาก็เก็บได้เลยนะคะ อันนี้น้องเมษาจะกระโดดตรงนี้แหละค่ะ กระโดด อุ้ยน้องเมษาเจอนกสีเหลือง เป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ น้องเมษาจะไปดูนะคะ โอ้ น้องเมษาได้ Fast Bird Floppa ค่ะ เดี๋ยวน้องเมษาจะแปลงร่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวหากันค่ะ ระดับยากเลยค่ะ Fast Bird Floppa น้องเมษาเก่งไหมคะ มีรูปหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วย น่ารักมากเลย ต่อมาน้องเมษาจะลงไปข้างล่างสุดๆนะคะ น้องเมษาอยากรู้ว่าข้างล่างสุดๆมีอะไรบ้าง เพราะว่ามีบางตัวอาจจะอยู่ข้างล่างสุดๆก็ได้ค่ะ น้องเมษาอยากรู้ เอ๊ะตรงนี้มีหมูด้วยค่ะ Green Pig Floppa อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็จะมี King Pig Floppa ด้วยค่ะ น้องเมษาอยากได้ตัวนี้อยากรู้ค่ะ ต่อมาน้องเมษาก็จะหาตัวอื่นก่อนนะคะ โอเคค่ะ หาเลย ตอนนี้น้องเมษาปีนต้นไม้นะคะ เจอเหรียญตามเดิม แต่น้องเมษาจะลงไปข้างล่างค่ะ มาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะมีให้กระโดด เจอ Devil Emoji Floppa ด้วยค่ะ ต่อไปเราจะกระโดดไปข้างล่างแบบนี้เลยค่ะ กระโดดไป เจอ Stop Sing Floppa ด้วยค่ะ ว้าว น้องเมษาเจอเก่งจัง ต่อไปเราจะกระโดดขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะไปทางนี้ แต่เราจะไปทางนี้นะคะ อาจจะกระโดดยากหน่อย ต่อไปน้องเมษาจะกระโดดมาแถวๆนี้ น้องเมษาจะกระโดดมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันเหมือนคล้ายๆที่เดิมนะคะ แต่ว่าน่าจะกระโดดไปเยอะอยู่ น่าจะกระโดดไปได้ พอน้องเมษากระโดดไปใช่ไหมคะ น้องเมษาก็จะเจอบ้าน และตรงนี้ก็มี Letter M Floppa ด้วยค่ะ เย้ ต่อไปตามเดิมค่ะน้องเมษาหาตัวอื่น แต่น้องเมษาน่าจะเจอตัวอะไรบางอย่างนะคะ ต้องลองดูต่อไป เราจะกระโดดไปแบบนี้ค่ะ มีประตูวาร์ปด้วยค่ะอ๋อเขาห้ามเหยียบสีแดงค่ะ เราต้องบินไปแบบนี้แหละค่ะ มันก็ยากอยู่นะคะสำหรับน้องเมษา ถ้าใครที่เล่นแบบนี้ไม่เป็นก็ทำได้นะคะ เล่นไปแบบนี้แหละค่ะ มันดูยากกว่านี้แหละค่ะ น้องเมษาคิดว่ามันยากนะคะเพราะน้องเมษาเล่นไม่เป็น แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องเมษาจะทำให้เต็มที่ ไปค่ะ อันนี้น้องเมษาเกือบทำได้แล้วค่ะ แค่โดนนิดหน่อยเอง ใครที่เกือบทำได้แบบน้องเมษาก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเก็บไม่ได้ก็ไปเก็บตัวอื่นก่อนค่ะ น้องเมษาจะกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้นะคะ น้องเมษาอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร แต่ใครที่ไม่อยากกระโดดแล้วก็ไปหาตัวอื่นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้น้องเมษาทำให้ดูเฉยๆค่ะ น้องเมษาคิดว่าน้องเมษาเบื่อแล้ว ไปหาตัวอื่นต่อดีกว่าค่ะ ต่อไปน้องเมษาจะอยู่ข้างหลังตรงนี้อุ้ยตัวนี้ไม่ขอบด้วยค่ะ ต่อมาน้องเมษาจะกระโดดแถวๆนี้น้องเมษามาแล้วค่ะ น้องเมษาจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะ